สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น16อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 พฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ 25 ตุลา ใบนี้ก็เป็นแนวทางเลขธูปปู่ เจ้านี้ก็ฝากมา 180 180 ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทาง ใบนี้ครับ เจมเนกนาคา ฝากแนวทาง 024 02 04 24 ฝากแนวทาง 4 ชุด ก็ขอบคุณมาก ใบนี้ครับ แนวทาง คู่ 2 ตัว โต๊ด 53 58 81 86 เจ้านี้ก็ฝากมา 4 ชุด ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเจมเนกนาคา ฝากแนวทาง0 รอง 5 05 07 08 57 58 78นะท่านก็ฝากมาหลายชุดครับเขตหน้าจอครับท่าน เจ้านี้ครับ ฝากแนวทาง 88 628 82 68 180 80 ชมต่อการเจ้านี้ครับกัปตัน เจ้ากัปตัน ฝากแนวทางหน่วยโบน258จับคู่ 021 252 62 0515 05 155 65 08 18 58 68ชอบ 025262 หน่วยชวน2ใบนี้ครับ ทูเมืองสิงห์ ทูเมืองสิงห์แนวทางโบน0568โคตด50 80 68 58ชุดโบน506 805 586 608เจ้านี้ครับ เจ้านี้ฝากแนวทาง0กับ6คู่50 60 006 060ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ชมต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ฝากแนวทาง708 70 78 80ฝากแนวทาง4ชุด ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ชมต่อกันครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับล่าง ดับล่าง สามเจ้านี้ดับชน ดับชน6ดับชน6ตัวเดียว ใบนี้ครับแนวทางหลักร้อย 01 01 อดีตที่แล้ว34แนวทางใหม่นี้ก็ฝาก 01 เป็นแนวทาง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ชมต่อครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบบน ฝากแนวทาง0 2 3 4 5 6 7 8 9 ขาด1ขาด1อดีตที่แล้วก็ผ่านใบนี้ครับ ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่นบน ดับ2 3 4 6 7 9เหลือ0 1 5 8ฝากแนวทางดับ6ตัวเหลือ4ตัว เป็นแนวทาง ใบนี้ครับ ครบ2ตัวบน เจ้าเอก0 2 3 4 8 0 2 3 4 8ฝากแนวทางครบ2ตัวบน5ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ แนวทาง ใบนี้ครับศศิบัวเป็กกรีบ ชุดต้น3ตัวบน เก็บหน้าจอได้ครับ0 0 5 0 0 7 0 0 9 0 1 5 0 1 7 0 2 3 0 2 7 0 2 9 0 3 3 0 3 5ใบนี้ครับ อนุวัฒน์ชุดสรุปบน 1 2 1 3 2 4 0 3 0 4ฝากแนวทาง5ชุด เจ้าอนุวัฒน์ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่ครบ2ตัวบน คัดตัวดาบ0 4 0 8 4 8 0 0 4 4 8 8จับคู่ เป็นแนวทาง6คู่ ทีนี้คัดตัวดาบ จากมิสเตอร์ลักกี้ ก็เหลือ 080088 เจ้ามิสเตอร์ลักกี้ก็ฝากแนวทางดับล่างสิ คัดแล้วเหลือแนวทาง 080088 ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดๆก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณอย่างมากเลย